Justin Bieber.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ XUPHA TV อีกแล้วครับที่นี่ครับ
แล้วแต่ของแท้ระดับโลกฮะ
แล้วแต่กะเพราแท้ระดับโลกครับ ผมออเดอร์ไปครับ ก็กะเพราเนื้อ
เนื้อวัวเผ็ดสัตว์
เผ็ดที่สุดในโลกเผ็ดจนร้องขอชีวิตนะฮะมาดูว่า จะทำอะไรผมได้หรือเปล่า
คอยดูคอยดู ดูระดับพริกนะฮะ3 ช้อน
มาโลดพี่
อันนี้ เป็นเผ็ดสัตว์ปกตินะ
เผ็ดสัตว์ปกติ
ที่คนสั่งประจำคนที่กินเผ็ดมากๆ
ไม่ผมไม่เอาอย่างนั้น
เผ็ดกว่านั้น
เผ็ดกว่านั้น
เราใส่พริก3 ช้อนแบบอย่างนี้
ก็พี่จะใส่ทั้งถุงผมก็ไม่ว่า ผมไม่กลัวไม่กลัวจริง
กินเผ็ดมากเลยเหรอ
ใช่
ตัวนี้80 บาท
อันนี้คืออะไรพี่ คืออันที่ทำไปแล้วใช่ไหม
ใช่เราต้องผัดไว้เยอะไม่งั้น
แล้วก็มาผัดอีก
ไม่งั้นมันจะไม่ทัน
สวัสดีครับ CEO
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แต่กระเพราแท้ในความเป็นระดับโลกเฮ้ย ร้านอยู่หลังมอขอนะครับอิงมอ ซอยวิธีแหนมเนืองร้านเลดรูฟNP Park โคราชแมนชั่นร้านสตัง หา แลนด์มาร์คเหล่านี้ให้เจอแล้วก็จะเจอร้านเรา มีกะเพราหมูสับไก่สับเป็นปกติแค่ 2 อย่างนะฮะ แล้วก็ special menu มีศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ คือเนื้องัวครับ
ราคาอะไรยังไงครับ
ราคาหมูไก่เริ่มต้นที่ 39 ครับ เนื้องัว 49 บาทไม่รวมไข่นะฮะ ไข่แต่ละชนิดไม่เท่ากันตามขนาด
โอเค เดี๋ยวไปดูลีลากันเลย เดี๋ยวให้พี่
จอครับ
พี่จอครับเป็น
พูดอย่างนี้ดูถูกอ่ะ
ดูถูกเชฟ เขาจะผัดเผ็ดสัตว์ให้กินนะครับ
ระวังกินนะฮะ
พี่เจ๊
เออดีเนาะ
กล่องเลยใช่ไหม
เรามาตายพร้อมกันเถอะ
หนึ่งกอครับหนึ่งกอ ต่อไปสุดท้ายสุดท้ายหนึ่งกอ
มันหมดพอดี พนักงานโคตรเยอะเลย
ระวังไฟจะลุกไฟจะลุกออกต้องออกเลย
ไม่เป็นไร
มันจะลุกขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ ว้าว ขัวแห้ง
ปักไหนสั่งเพชรบ้าน
ผมชูป้า
กูขอทำตามนั้น เออให้มันไม่ค่อยสุกนิดหน่อยเนาะ
ให้มันไม่
อ๋ออ่ะโอเค แล้วมึง ชิมไหม ไม่ ยอดน้ำ สุดยอด พริกชี้ฟ้า ไข่ข้น
ในไข่ดาวก็มีพริก
หรือว่าคนมาสั่งเมนูแบบผมไม่มีเยอะไหมพี่
มีไม่เยอะแต่มีมาเรื่อยๆนี่พริกแพงมากพริกโลละ200 บาทเนื้อหมูโลละ135
อร่อยมาก
เวลาขยับ เวลาเลื่อน ให้เลื่อน
เสียงมันเข้า พวกผมเก่งกว่าตะกะล็อกครับ
แต่ Theclock เหนือทุกวง ที่ร้านนี้ เปิดขายอาหารหาเงินเพื่อเอาไปสร้างความฝันของสิ้นตอนนี้กำลังถ่าย MV เตรียมปล่อยซิงเกิลแรกครับวง Theclock กับค่าย Half Dry เดือนมิถุนาน่าจะได้ชมทั่วประเทศ
เข้า YouTube พิมพ์คำว่า
Half Dry Half ที่แปลว่าครึ่ง Dry ที่แปลว่าแห้ง
แล้วก็คลิกไปที่วง Theclock
ใช่กำลังปล่อย MV กำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้เพลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว2-3เพลง
โอเคครับ
XUPHA TV
เย่
ซูเปอร์นักเย็ดเมืองแคน
พอแล้วพี่
เซนเซอร์ให้ด้วย
ยกหนึ่งยกหนึ่ง
บุคคลที่มีอวัยวะเพศ หวานที่สุดคนหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น
ครับเจอกันเทปหน้าครับแล้วแต่กะเพราแท้ระดับโลก
เฮ้ย
Justin Bieber.